ซ่อมเสร็จแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้เป็นภาคขยายของ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะเพื่อนๆนะ เขาจะใช้ทั้งหมด ฝั่งฝั่งนี้สิบสี่ตัว ฝั่ง อีกฝั่งนี้สิบสี่ตัวนะ ทั้งหมดก็ ยี่สิบแปดตัว สิบสี่คู่สิบสี่ก็ ซีกละเจ็ดคู่เอาเอาง่ายๆซีกละเจ็ดคู่นะเพื่อนๆนะ เอ็น พี เอ็น น่ะ C ห้าพันสอง เจ็ดคู่ ไอซีกหนึ่งแล้วก็ A หนึ่งเก้าสี่สาม ซีกซีกหนึ่งก็ซีกละเจ็ดตัว อ่า สาเหตุ มันฟิวขาดนะเพื่อนๆนะมันก็ขาดเพราะว่า ทรานซิสเตอร์ output เนี่ยมันช็อตฟิวขาดมันขาดไปถึงฟิว ฟิวสองร้อยยี่สิบเลย สาเหตุที่มันขาดก็มันก็เหมือนมันช็อตลงกาวเลยนะเหมือนว่าไฟจ่ายออกมาแล้วช็อตลงกาวทำไมช็อตลงกาวเพราะว่า ทรานซิสเตอร์เนี่ยมันช็อต เนี่ย มันช็อตทุกขาทะลุใส่กันเลยก็เหมือนมันลงกาวนั่นแหละ ทั้งบวกทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบเนี่ย มันเสียแค่ C ห้าพันสอง หนึ่งตัว A หนึ่งเก้าสี่สาม เสียหนึ่งตัวแต่มันต้องรื้อหมดนะเพื่อนๆที่มันทำยากนะ มันต้องรื้อออกมาหมดเลย รื้อยังไง ก็ ทรานซิสเตอร์เนี่ย ยี่สิบแปดตัวเนี่ย ตัวละสามขาเนี่ย เราต้องถอดออกมาหมด สี่สิบแปดเอ้ย แปดสิบสี่ขาต้องถอดออกหมดนะเพื่อนๆนะถึงจะวัดได้ แต่เราถอด ตัวละสองขาก็วัดได้อยู่แต่มันมีมันมี อุปกรณ์เสียเราก็ต้องรื้อออกมาเหมือนเดิมมันเสียแน่นอนอาการงี้ไม่เหลือนะครับเพื่อนๆไม่เหลือเสียแน่นอนแต่ก็เสียจริงๆเราก็ต้องรื้อออก ทุกขา ตัวละสามขาเนี่ยรื้อออกหมด ก็บัดกรีออกนั้นเพื่อนนะรื้อในที่นี้หมายความว่าบัดกรีออกเนี่ยเห็นไหม บัดกรีออกมาแล้วก็ มาวัดดู แค่วัดเฉยๆเราบัดกรีออกตัวละสองขาก็ได้มีทั้งหมดสามขาเนี่ย แต่ ถ้ามันเสียเราก็ต้องถอดออกมาหมดเราก็ต้องยกบอร์ดตัวนี้ออกมาสำหรับรุ่นนี้นะ แท่นนี้ที่เขาเป็นแอมประกอบนะเพื่อนๆเขาประกอบมาแต่เขาก็ทำมาโอเคอยู่นะแน่นหนาดีอยู่ มันเสียก็ลูกค้าไปเปิดโหลดมากหรือยังไงบางทีไม่โหลดมากก็ ก็เสียได้เหมือนกันตำแหน่งที่มันเสียนะเพื่อนๆนะนี่นี่เห็นไหมนี่ ตัวนี้นี่เป็น เอ หนึ่งเก้าสี่สาม เสียหนึ่งตัว แล้วก็ C ห้าพันสอง เสียหนึ่งตัว ส่วนใหญ่ที่มันเสียมันจะชอบเสียอยู่ตรงกันข้ามนะเพื่อนนะถ้าสมมุติว่าตัวนี้เสีย ก็ ตัวที่ตรงกันข้ามคืออย่างนี้นะแต่ส่วนใหญ่นะ แต่ที่มันเสียฝั่งละตัวเฉียงๆก็เคยเจออยู่นะแต่เท่าที่เคยเจอ เจอบ่อยที่สุดคือมันจะอยู่ตรงกันข้ามซีกนี้เช็คแล้วไม่เสีย คือเราจะทดสอบนะเพื่อนนะไฟที่เรามาทดสอบเนี่ย ไฟของมันน่ะประมาณ บวก แปดสิบลบแปดสิบประมาณนั้นแหละแต่เราจะเอาประมาณสักสิบเจ็ดลบสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดมาใส่ เราต่อเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆเหมือนเดิมนะไม่ต้องเอาไฟสูงอันนี้อยู่ในขั้นตอนการทดสอบไม่ต้องเอาไฟสูงใส่มาก เพราะว่า เท่าที่เคยทำ ถ้าสมมุติว่าไฟของเดิมมันกินบวกแปดสิบลบแปดสิบ เราเอา สิบห้า บวกสิบห้าลบมาใส่มันก็สามารถ ดังแล้วก็เสียงปกติได้นะเพื่อนๆนะเสียงดังปกติได้อันนี้เราเปลี่ยนแล้วล่ะมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะเพื่อนๆนะ อา ที่ต่อขนานกันอยู่ตัวนี้มันใส่ ศูนย์ จุดสี่เจ็ด ทั้งหมดเลยแล้วก็ R อยู่ที่ขา B เนี่ยก็คือ R สิบโอห์มทั้งหมดทุกตัวมันก็ง่ายๆ ตัวที่มันเสียเราก็ต้องถอดไอ้ไม่ถอดก็ได้นะวัดคานี่ก็ได้เพราะว่าเราลอยขาทรานซิสเตอร์ออกแล้วเราก็ต้องวัดด้วย แต่ ตัวที่ C ห้าพันสอง กับ A หนึ่งเก้าสี่สาม ที่มันเสียเราต้องวัดด้วยนะเพื่อนๆนะอย่าอย่าเผลอบางทีมันก็ทำให้ R พวกนี้ขาดได้แต่ส่วนอื่นไม่ไม่ขาดไม่เคยเจอขาดถ้าทรานซิสเตอร์ไม่เสีย เราต่อสายแล้วนะเพื่อนๆนะต่อสายลำโพงเข้าไปแล้วเราจะแตะสัญญาณ อันนี้ซ่อมเสร็จเรามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก็อยู่ในขั้นตอนทดสอบก็ยังไม่เสร็จดีคือเราบัดกรีออกมาแล้วก็วัดใส่อุปกรณ์ตัวที่มันเสียแล้วบอร์ดไดนี้เราต้องวัดด้วยนะเพื่อนๆนะเผื่อมันมีปัญหานะมีโอกาสเสียได้นะพวกไดนี่นะ ไดเนี่ย ต้องวัดด้วย เคยเจอเสียก็มี แต่วัดแล้วล่ะวัดแล้วเหลือขั้นตอนการทดสอบก็ไฟบวกก็ต่อเข้าไปแล้วไฟลบก็ต่อเข้าไปแล้วสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดลบ สายกาวก็ต่อแล้วกาวเอาตรงนี้เพื่อนๆนี่ ปกติเอา ใส่ จุดด้านนี้ก็ได้แต่มันเป็นลายเดียวกันเราก็เลยต่อตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์แต่สัญญาณนะเพื่อนๆนะ มาเล่าให้ฟัง อ้าวโอเคนะเพื่อนๆนะมีโอกาสจบได้นะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาสัญญาณเอาก่อนนะ สัญญาณเอาก่อน มาป้อนอินแล้วก็ต่อลงกาวรอไว้ เราก็ต้องทำแบบนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเราซ่อม แล้วว่าเราบัดกรี เสร็จวัดเรียบร้อยเราก็มั่นใจว่าเราวัดทุกตัว แล้วไปใส่ในเครื่องเลยไฟที่จ่ายปกติแปดสิบบวกแปดสิบลบอย่างนี้ ก็มี ก็มีโอกาสช็อตได้บางทีเราคิดว่าเรา ตรวจเช็คดีแล้วมีโอกาสพลาดได้นะเพื่อนก็เลยแนะนำให้เอาไฟต่ำมาลองก่อนนะ ถ้าไฟสูงเสียงดีไฟต่ำก็เสียงใสเหมือนกันนั่นแหละนะสามารถที่จะชี้วัดได้ว่า มันจบ เอาเดี๋ยว เราจะจิ้มเลยนะเพื่อนๆนะ เราจะจิ้มใส่เข้าไปเลยตัวนี้ทดสอบแล้วล่ะแต่มันไม่เสียเราก็ต้องทดสอบเพราะเราได้รื้อออกมาแล้วเอาเปิดสวิตช์ โอเคนะ